สวัสดีครับพบกับช่อง Petch Napat นะครับวันนี้เราก็ อู้งานอีกแล้วครับมาถ่ายวิดีโอวันนี้ ชวนไบร์ทมาถ่ายวิดีโอเพราะเนื่องจากไบร์ทหยุด ตากล้องหยุดไงมีตากล้องก็เราก็เลยแบบว่าโอเคงั้นหาคอนเทนต์ถ่ายดีกว่าวันนี้เราก็จะพาไปถ่ายแบบ feel พาไปเล่นสเก็ตในที่ต่างๆนะครับในพิษณุโลก
Okay.
ว่า จะโดนไล่หรือเปล่ายามจะฟันหน้าหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ตอนนี้เราก็ทำการ ร้อยเชือกรองเท้าใหม่ครับ กับ Converse สีเหลืองเรืองรองนี่ ไป เราไปดูกัน รอไบค์มาก่อน เฮ้ยเขามาอันแล้วว่ะแค่แหละ เอ้ยเขามีกล้องมาด้วยว่ะ นี่ กล้องใหญ่แท้วะ มาครับโอ้โห เด็ก SKTeboard นะครับส่งมาครับ น่าจะเป็นแผ่นนะครับฟังจากเสียงก่อน แผ่นครับ เด็กช็อปนะครับส่งมานี่ไปเดี๋ยวเราแกะดูกันว่ามันมีอะไรข้างใน ไม่รู้เลยเนี่ยบ้าบอ
อืม
ครับเราจะมาแกะแผ่นเอ้ยแกะกล่อง สรุปเปิดมาไม่ใช่แผ่น
เปิดมาเป็นหมอนข้าง
หมดข้างไอ้ที่ต่อยกันเพลินทีนี้ ว้า หนึ่งระดับที่ห้าแผ่นนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย บริการหน้าเหลี่ยมนี่มันหลอกจริง ไอ้เวรเนี่ย ก็เป็นน่าจะเป็นลายเดียวครับห้าแผ่น หรือเปล่าเอาออกมาก่อน
รายเดียวกันเหรอ
ใช่ครับลายเดียวกัน ทั้งหมดห้าแผ่น อันนี้เป็นคอลเลกชันที่มีชื่อว่า พี่หน้าเหลี่ยม ช้างกูอยู่ไหนวะเนี่ย กูจะเป็นใครเนี่ย แผ่นซีรีส์นี้ก็ ดูดีครับ ดูแข็งดูทนแล้วก็ เจ็บ ไปเราไปประกอบแผ่นก่อนเพื่อที่ว่าจะ ใช้ในการเล่นสเก็ตในวันนี้นี่เป็นไง มองดูสายตาทะลุแว่นเห็นไหม ไอ้ <laughs> ชันหน้ากูอ้วนยังวะ
คนทำไปดูอะไรมาวะเนี่ย
<laughs> นี่ครับติดต่อซื้อได้ครับที่เด็ก Skate Shop นะครับแล้วก็ร้านสเก็ตชั้นนำทั่วไปในโลกใบนี้ ไปแต่กิ๊กเทปก่อน ไม้สีอะไรดีว่า อันนี้ก็งานแกะมาแล้ว
อะไรเนี่ย
แปดจุดสอง ห้า หนัก ไปพอคัดดิไอ้เหี้ย
เออครับแล้ว
เดี๋ยวเมมเบม นี่เราก็ทำการเปลี่ยน เปลี่ยนแผ่นเสร็จแล้วนะฮะแล้วเราก็จะทำการ เหมือนเดิมครับทีสตี้เป็นการเอาเลิกเอาชัย ว่ารอดหรือว่าไม่รอด เด้งเกิน
เด้งเกินไม่เห็นเลยเนี่ย
ดีครับแผ่น concave ดีแล้วก็แผ่นแบบแข็งฮะเวลาเหยียบแล้วแผ่นไม่อ่อน concave ดีแล้วก็ คือโดยรวมดีผมเตะให้ดูทีแต่เมื่อกี้มันไม่ดี ไม่ดีที่กูเอง ขามันแข็งขามันแข็ง ไปครับเดี๋ยวเราจะ warm แล้วเราจะพาไปเล่นสเก็ตกันวันนี้ กับแผ่นใหม่ บรรยากาศน่าเรียนไม่ใช่ครับ เฮ้ย นี่มัน first try ไปเลยฮิวแต่ไม่ลงนี่หว่าไงวะ เฮ้ย เฮ้ยโห ไหนอ่ะ เฮ้ย
ไปอย่าทะลุช่อง
ถ่ายผ่านต้นไม้ด้วยเหรอ นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ นอกใหญ่ครับ ทำการ เลาะสายไฟ อะไรวะเนี่ย นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ warm ๆมัน แล้วก็หาอะไรถ่าย ชิวๆนะฮะสต็อปไอ้ spot ยอดฮิตที่นี่ ไปไหน warm ก่อน warm ดิทักทายดิวะ เฮ้ย โอ้โหแกเนียนเกิน ไปครับ เดี๋ยวเราไป warm ก่อนแล้วเราไปถ่ายกัน แม่งทำไมมันไม่ไหลวะท่านผู้ชม ไอ้เหี้ย เฮ้ยหรือว่าเราต้อง เปลี่ยนท่ามันไม่ไหลแล้วเปลี่ยนท่า
เออ เป็นท่าด้วยป่ะ อืมแผ่นไหมเตะดียังวะ
ธรรมดาแผ่นมันเด้งแล้วก็แผ่นมันดีแค่นั้นแหละ
ไหนแผ่นอะไรอะ
บริการหน้าเหลี่ยม ตอนนี้เราก็ถ่ายทำที่หน้าวัดนะฮะ ก็ ตอนนี้ร้อนครับ สามวันก่อน อากาศอย่างดีนึกว่า feel อเมริกา พอวันจะถ่ายเท่านั้นแหละโอ้โห ก็เอาตาย ตอนนี้เราทำการพักครับเดี๋ยวเราจะหาน้ำกินก่อนแล้วก็ ไปดูกันพาไปเล่นที่อื่นต่อที่ไหนดีเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้เราขอพักก่อนนะครับ ไป เฮ้ย เอ็งเอาทีเดียวเลยเหรอวะ เฮ้ยมึงเก่งเกิน เฮ้ย เออ อะไร โอ้ยแกก็ชัวร์เกิน
เอาใหม่
ฮะ
เอาใหม่ไหม
มึงเอาทีเดียวทุกท่าเลยนะ
ไปส่งมาว่ะ
สูงร่วงกันดิ เบี้ยวจังวะ เบี้ย โอ้ย วู้ โดดทำไมโอ้โห
มึงตกใจอะไรเนี่ย
โอ้ยเนียนโดดเลยวะ สัตว์แล้วตกใจแม่งเหยียบได้เนี่ย
ไอ้เหี้ย
spot เฮียเนี่ยไม่รู้ยากเฮียอะไรไม่ลงสักที ชิบหาย มันจะยากอะไรอยู่วะเนี่ย บันไดสี่ขั้นห้าขั้นเนี่ย เตะเป็นวันกว่าแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยหนึ่ง สองสามสี่ห้าเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยห้าขั้นเนี่ย เตะอะไร กูทำอะไรของกูเนี่ย ไอ้เฮียเตะแทบตาย มันเป็น spot แหละมันก็แคบๆหน่อยเราไม่ได้อ้าง เราดันเตะ shifty ไง มันจะแบบเบี้ยวไงเราก็จะตกตกตกใจนิดหน่อย แต่จะลงให้กูไหมวันนี้แค่นั้นแหละ แค่นั้นเลยถามแค่นั้นแหละ จะไม่ไหวก็เบอร์นะเฮ้ยไปต่อ
อยู่จนแดดหมดอะ
แดดแดดหมดไอ้เหี้ยมันจะลงหาย เนี่ยที่กูลงปุ๊บแดดหุบเลย
เออ
ตอนกูเล่นนะไอ้เหี้ยตับแตกตัดแม่งเอ้ย พอ
เออ
เด้อ
เฮ้ย
มาครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ประตูแดงครับนี่ประตูแดงหลังสถานีตำรวจเฮ้ยหน้าสถานีตำรวจครับ มีร่มให้หลบหน่อยนึง ครับ ไม่เล่นไม่ได้พี่ อ๋อ ได้ครับพี่ โอเคครับผมขอบคุณครับ
กำลังจะรีวิว
อันนี้กำลังรีวิวที่เล่นครับแต่เรา
ได้แค่รีวิว
ได้แค่รีวิวครับ แล้วเราต้องไปเล่นที่สนามครับเนื่องจากเขามีสนามมาให้เล่น ทำไมเราไม่ไปเล่นที่สนามกันครับ
อืม นั่นแหละดิ
กูยังไม่ทันวอร์มเลย <laughs> ไล่กูซะแล้วไปครับเดี๋ยวเราก็ทำการ move on ไปตั้งหลักที่ที่อื่นที่ไม่ใช่ที่นี่ก่อนเพราะว่าที่นี่น่าจะ จบเจ้า ไป กรรมการให้กี่คะแนนวะเมื่อกี้
สิบ
ไอ้เหี้ยเกือบโยก ก็ให้กูไปเล่นตรงเนี้ยก็ต้องไปเล่นตรงเนี้ยแล้วแดดอย่างร้อนนี่เหี้ย
โอ้ย
รีวิวไม่ทันจบเลยที่หาย รีวิวไม่ทันจบก็ให้กูกลับไปเล่นน้องตรงนี้มีสนามนี่เฮ้ย แล้วแม่งอย่างร้อน
นี่ดูแดด
ไปตามมึงไปเล่นมั้ง
อ่ะ
ตามมึงไปเล่นมั้งร้อนชิบหายไอ้เหี้ย เฮ้ย หลักเนียนเลยวะ เฮ้ย คอมโบนี่ว่ะ ขึ้นมาใหม่อะ
คือมาตั้งหลักก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
ขาดนิดขาดหน่อยวะ
เอาไปก่อน เฮ้ย
ไอ้ตัดขาพี่แรงไหมเนี่ย เอามึงเอาตรงนี้อ่ะ เฮ้ยลงมาละ
ไม่ลงไอ้เหี้ย
เฮ้ยลง
เฮ้ย มิดเลยสัส
มิดเลยดิ
ใช่เนี่ย กี่วันอะไรเนี่ย สวยเลย ผมก็
เห็นเห็นเห็น
อ๋อเห็น เห็นดูดิ slow motion จังอะ
ไม่ไม่ไม่
โคตรเนียนอะ
อืม
ขอด้วยดิมันเป็นไปได้วะ โอ้ย ยากว่ะ วันนี้ก็คงได้ประมาณนี้แหละคลิปก็ จะเล่นก็ไม่ได้เล่นตรงนั้นนะแล้วตรงนี้ก็ร้อนร้อน ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับถ้า ยังไงก็ ชอบก็กดไลค์ ชอบกดไลค์ใช้กดแชร์กด subscribe กดทุกอย่างที่กดได้แค่นั้นแหละ จะพยายามลงคลิปเยอะๆ กลับมาลงคลิป พูดอะไร รอชิบหาย <coughs> ไปไปดูกันคลิปหน้าคลิปหน้าเป็นไร ไป อะไร คอแตกกันมั้ง พอแล้ว
เออพอแล้ว